สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูปทุมแพรขุนทศนะคะ เป็นคุณครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สอนวิชาศิลปะค่ะ ก่อนที่จะมาทำอาชีพครูก็คือทำมาหลายอาชีพมาก จนในที่สุดเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับคนอื่น นอกจากกับคนบางคนหรือคนรวยบางคนหรือแค่ลำพังแค่ตัวเราเอง อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการมารับราชการครู แล้วก็พยายามที่จะสอบให้ได้นะคะ แต่ก่อนหน้าที่จะสอบได้ก็คือยังเป็น ลูกจ้างทั่วไปที่เป็นลูกจ้างชั่วคราว อยู่หลายปีเกือบสิบปี รวมๆแล้วรับรับราชการเจ็ดปี แล้วก็เป็นครูมาก่อนหน้านี้ประมาณสิบปี ก็น่าจะอยู่ในวงการครูมาประมาณสิบ สิบเจ็ดปีค่ะ ครูเหมือนเรือจ้าง จริงๆก็มีส่วนที่มันเปรียบคล้ายคลึงอยู่นะคะทำไมถึงบอกว่าคุณครูเป็นเรือจ้าง คือเหมือนเรารับเขา จาก จุดหมายหนึ่งแล้วไปส่งเขาให้ถึงอีกจุดหมายหนึ่ง ก็เลยมองว่าเราเอาอะไรไหม เราไม่ได้เอาผลประโยชน์อะไรจากตรงนั้น แต่ว่าเราก็ยังต้องรับเงินเดือน จากการที่เรารับราชการ ซึ่งเงินนั้นมันก็เป็นเงินของเขาเอง เงินหลวงเงินภาษี ถ้าพูดว่าเรือจ้างก็ก็คงไม่ผิดอะเพราะมันรับค่าจ้างถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจะมองว่าครูคือผู้มีพระคุณ มีไหมก็มีแต่ไม่ใช่ทั้งหมด นั่นคือหมายความว่าเรามีความหวังดี ปรารถนาดี อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีจากเรา อันนั้นก็นับว่า จะนับว่าเป็นพระคุณไหมก็เป็นนะคะ ก็คิดว่าเป็นเหมือนกัน ก็ก็เห็นด้วยในส่วนที่บอกว่าคุณครูเปรียบเหมือนเรือจ้าง ถ้านับการศึกษาในอดีตนะคะ เรา คือต้องยอมรับว่าอดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกันที่จำนวนและปริมาณ แล้วก็สื่อ ทีนี้การรับรู้ของเด็กๆจากอดีต ถ้านับเป็นสมัยครูหลักสูตรหนึ่งเรื่องของหลักสูตรก็ไม่เหมือนแล้ว สองเรื่องของสภาพแวดล้อม ซึ่งมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าจะนับหนึ่งเรื่องหลักสูตร หลักสูตรจากอดีตเนี่ยเราจะเน้นการเอาตัวรอด ชีวิตเอาตัวรอดในอดีตไม่เหมือนกับปัจจุบันนั้นหมายความว่าอดีตยังไม่มีอินเทอร์เน็ต เราต้องจุดไฟเอง เรายังไม่รู้จักเตาแก๊ส เราต้องก่อไฟเอง เราต้องก่อไฟให้เป็น เราต้องปลูกผักกินเองเป็น เราต้องไปหาจับปลาเป็น แต่ปัจจุบันเรามี เซเว่น อีเลฟเว่น เราต้องใช้แอปพลิเคชันเพื่อจะสั่งของมากิน อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบัน การศึกษาไทยในปัจจุบันปัญหาที่มีนะคะคือ เอ่อ ความเหลื่อมล้ำ ความแตกต่าง ข้อจำกัด ข้อแตกต่าง เราใช้หลักสูตรเดียวกันทั้งประเทศ แต่ในประเทศเราอ่ะ มันมีหลายกลุ่มมาก หลายภูมิภาคมาก หลาย กลุ่มระดับรายได้มาก ดังนั้นการที่เราเลือกใช้หลักสูตรเดียวกันอ่ะ เอ่อข้อจำกัดในการได้รับโอกาสอ่ะมันจึงต่าง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ไม่ได้รับการแก้ไขคือการสนับสนุนที่มันจริงจังหรือระบบ การศึกษาที่มัน แข็งแรงอะค่ะ มันไม่แข็งแรงอะรัฐบาลเปลี่ยนที นโยบายเปลี่ยนครั้ง จุดมุ่งหมายก็เปลี่ยนไปอีกทีนึง เราไม่สามารถต่อยอดได้กับในแต่ละแต่ละยุคแต่ละสมัยที่มันจะต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปได้ พอมีมาทีนึงเราก็ นโยบายใหม่มา เราต้องตามนโยบาย นโยบายใหม่มาเราก็ต้องตามนโยบายในความรู้สึกของคุณครูนะคะ ข้อเท็จจริงที่ครูรู้สึกว่าเมื่อเขาไปอยู่โรงเรียนเอกชน คุณครูจะเฝ้าประจำอยู่กับเด็กน้อยตรงนั้น โดยไม่มีงานอื่นเลย คุณครูไม่ต้องมาทำกับข้าว คุณครูไม่ต้องไปทำงานธุรการ คุณครูไม่ต้องไปไหน คุณครูมีข้อจำกัดว่าคุณครูจะต้องเฝ้าและสอนและในจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ เช่น หนึ่งชั้นเรียนจะมีคุณครูสองคน แต่ถ้าถามว่าใน โรงเรียนที่มันเป็นโรงเรียนของรัฐเนี่ย เราแก้ไขวิธีนั้นอย่างไร ซึ่งเราก็ต้องยอมรับอีกว่าคุณครูหนึ่งคนเรามีเงินเดือนเรามีค่าใช้จ่ายที่มันเยอะ เสร็จแล้วความคุ้มค่าหนึ่งชั้นเรียนสองชั้นเรียนอาจจะมีคุณครูหนึ่งท่านในจำนวนที่นักเรียนมีเพียงน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ระบบการศึกษาถ้าในมุมมองของครูนะคะ เรื่องของการให้โอกาส เรื่องของสื่อต่างๆ เอ่อ เรื่องของการเปิดโลกกว้าง มันมีข้อจำกัดหลายอย่างมากสำหรับถ้าเราจะอยู่ใน ในที่ที่เราทำงานจริงๆอะค่ะ อย่างครูสอนวิชาศิลปะนะคะ ปัญหาที่ครูพบเจอเลยคือหนึ่งเรื่องของสีที่จะนำมาใช้บางครั้งไม่มีสีเลย เด็กไม่มีสีจะใช้จะทำยังไง คุณครูต้องหา คุณครูมาจากไหน บางทีก็ตังกระเป๋าครู บางทีก็ของที่เหลือจากการเบิกงบประมาณเพื่อการฝึกซ้อมอื่นๆที่กันไว้ อย่างเงี้ย ทีนี้ โอกาสที่เขาจะได้ใช้จริงๆมันน้อยมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ แล้วก็ การให้ความรู้ความเข้าใจกับครอบครัวทัศนคติ แล้วก็ค่านิยมที่เราลำบากมากกับที่เราจะไปปรับเขา เออหนึ่งต้องตามเท่าทันค่ะ ต้องเป็นคุณป้าที่พยายามมากๆอะค่ะ เพราะว่าคือ เราต้องเจอกับโลกที่มันหมุนเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเสร็จแล้วเรื่องของเทคโนโลยีมันเข้ามา ปัญหาของครูรุ่นเก่าอย่างคุณครูก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรามีปัญหากับเทคโนโลยี เรามีปัญหากับการใช้สื่อ แต่ถามว่าคุณครูมีอะไรที่ดีกว่าครูรุ่นใหม่คือประสบการณ์ เด็กในยุคปัจจุบันที่ขาดคือความรู้เท่าทัน เขาถูกชักจูงได้ง่ายมาก แม้แต่จาก ติ๊กต็อก เขาไม่มีความคิดรอบคอบที่สามารถเท่าทันได้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร เขาเลือกที่จะเชื่อทันทีที่เขาเห็นแล้วเขาถูกใจ เขาไม่หาที่มาที่ไป เขาไม่สืบค้น แล้วเขาก็จะไม่เชื่อ ทีนี้ ครูคิดว่าข้อจำกัดอีกอย่างคือ เขายังไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองว่าคำว่ารู้จักตัวเองหมายความว่าหนึ่งเขาน่าจะต้องรู้คือคุณเก่งอะไร คุณด้อยอะไร คุณมีความสามารถอะไร แล้วก็คุณมีความพิเศษอะไร บางคนมีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เข้ามาถึงครูแบบวาดรูปเก่งมาก ครูถามว่าน้องวาดรูปมาวาดรูปกับครูไหมลูกไม่ครับ ผมไม่ชอบวาดรูป แต่ทุกงานที่ส่งมาคืองานเขาคือดีที่สุด ในสายตาของครูผู้สอนในห้องเขา ก็เป็นครูค่ะ เพราะว่าการที่คุณครูไปลองหลายๆอาชีพทำทุกอาชีพอ่ะครูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพที่เราทำแล้วเรารู้สึกภูมิใจอ่ะ อยากจะบอกคือหนูต้องมีจิตวิญญาณค่ะ การเป็นครูมันไม่ใช่ แค่รายได้ที่มันมั่นคงหรือว่า เป็นอะไรที่ฉันจะโลกสวยอยู่กับเด็กๆอ่ะพอเอาเข้าจริงอ่ะเราต้องเจอไม่รู้กี่อย่างกี่ร้อยพันชีวิตที่มาอยู่กับเรา เราต้องเจอเด็กๆที่ไม่รู้ว่า ครอบครัวเขาเป็นแบบไหน บางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่เขายัดอะไรให้เขาไว้แล้วบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายธาราโสภามี ตำแหน่งครู โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาค่ะ รับผิดชอบสอนในวิชากิจกรรมแนะแนว คำถามเบสิกเนาะ ทำไมถึงมาเป็นครู จริงๆ เอ่อ ครูเป็นคนชอบการสื่อสารค่ะ การทำให้คนอื่นได้ พัฒนา ก็เลยเลือก ที่จะ มาเรียนต่อในคณะครุศาสตร์ จริงๆครอบครัว ก็เป็นครูมาก่อน อ่า อาจจะซึมซับในส่วนนี้ด้วย ก็เลยอยากจะมาเป็นครู เหมือนที่บ้านของตัวเอง แล้วก็อยากจะสื่อสารให้ คนอื่น ให้นักเรียน ค่ะ เข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดพัฒนา ใน เอ่อ อื่นๆต่อไปได้ด้วย ประมาณนี้ เอ่อ ในอดีตเนาะ การศึกษาในอดีต พูดถึงเรื่องข้อเสียก่อนดีกว่า ในข้อเสียในอดีตการศึกษา เอ่อ เราอาจจะยังไม่ได้มีการมาใช้เทคโนโลยีเหมือนปัจจุบัน ค่ะ ในอดีตก็จะอาจจะทำให้รับรู้อะไรได้ช้า แล้วก็ การเข้าถึง ก็จะไม่สามารถเข้าถึงอะไรได้หลายๆอย่าง ทั้งการศึกษา ภายนอก หมายถึงในภายนอกประเทศ ค่ะ อาจจะรู้แค่ นิดหน่อย แต่ในปัจจุบันตอนนี้เราเปิดกว้างเป็นอย่างมากนะ เรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ มีข้อมูลจากหลายๆประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ทำให้เรารู้ข้อมูลแบบหลากหลายเลยค่ะ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆค่ะ ปัญหาตอนนี้ก็คือ คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการใช้เทคโนโลยีนี่แหละ นะคะ ที่ตอนนี้เรามีการใช้เทคโนโลยีที่แบบ แบบแพร่หลายนะแพร่ กระจายไปอย่างกว้างขวางมากและเทคโนโลยีมันเข้ามาสู่ ระบบการศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ตอนนี้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยก็ได้รับ ตัวเทคโนโลยีนี่แหละเข้ามาแบบ เยอะมากๆทำให้เกิดการแบบอาจจะ ใช้ใช้ได้แต่ยังใช้ไม่เป็นอ่ะนักเรียน ทุกคนสามารถใช้ได้แหละโทรศัพท์มือถือทุกคนมีทั้งหมด แต่ อาจจะยังไม่รู้วิธีการใช้ที่มันถูกต้อง อันนั้นก็ อาจจะเกิดปัญหาขึ้น ในการใช้ตัวเทคโนโลยีเอง ค่ะ ผลกระทบของการศึกษา เอ่ออาจจะเป็นที่ตัวระบบที่ค่อนข้างที่จะ ล้าหลังมากค่ะจากอดีต ตัวระบบในอดีตเป็นยังไงปัจจุบันก็ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ มันก็เลยทำให้การเข้าถึงทั้งตัวคุณครูเองระบบผู้บริหารเองแล้วก็ตัวนักเรียนเองไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เพราะใน อดีต อาจจะมีระบบการบริหาร ที่วางไว้เป็นอย่างนี้ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นเดิมค่ะมันก็เลยทำให้แบบอาจจะช่วงอายุวัยด้วยอะไรเงี้ยระบบยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้แบบ การสื่อสารก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ ในตัวครูเองผู้บริหารเองหรือว่าเบื้องบนเองอะไรประมาณนี้ จริงๆอยากจะให้ปรับเปลี่ยนตัวระบบเอง นะคะระบบการศึกษาไทยที่ ให้นักเรียนสามารถเข้าถึงตัวคุณครูกับผู้บริหารได้แบบ เข้าถึงให้มากกว่านี้ให้ได้ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนั้นก็คงจะเป็น ระบบในเบื้องบนที่เขาจะต้องไป พูดคุยกันในส่วนนี้ว่าจะทำยังไงให้นักเรียนกับคุณครูกับตัวผู้บริหารเองมีการแบบ สื่อสารกันอย่างใกล้ชิดได้มากขึ้น ตัวคุณครูเองก็มีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างนะคะทั้งเรื่องการอบรมเอ่ยการไปสัมมนาเอ่ยจริงๆเขาก็ ทางโรงเรียนหรือว่าทาง ต้นสังกัดของเราก็จะมีการอบรมศึกษาอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นอบรมเพื่อพวกเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาใหม่ อย่างการใช้ Canva นะคะ ตัว Canva เนี่ยดีมากๆเลยค่ะก็ได้อบรมกันแบบ หลายรอบมากๆกว่าจะใช้เป็นทำเป็น ค่ะแล้วก็ยังมีระบบการประเมินต่างๆที่เขานำมาพัฒนาครูนะคะ ก็ ก็อบรมตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกปี จริงๆเด็กในยุคปัจจุบันหรือในสมัยนี้นะคะ คุณครูคิดว่าเด็กเขามีความรู้เยอะมากๆเลยนะเนาะจากการใช้เทคโนโลยี นะการดูโทรศัพท์มือถือทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Twitter ทุกที่คือความรู้ เอ่อเด็กๆยุคนี้จึงมีความรู้ที่ค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าการนำไปใช้อ่ะการใช้ความรู้นั้นอ่ะเด็กอาจจะยังเข้าไม่ถึงค่ะก็เลยเอาความรู้ที่ได้รับมาไม่รู้จะเป็นเรื่องผิดหรือเรื่องถูก แต่เด็กก็ใช้มันไปบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดแต่เด็กเขาเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่รู้ ค่ะแต่ถามว่าเขามีความรู้เยอะไหมเขามีความรู้เยอะมากๆค่ะเด็ก อ่าเรือจ้างใช่ไหมในสมัยก่อนเขาอาจจะเปรียบครูเป็นเรือจ้างแต่ว่าตัวครูเองน่ะ อ่า ตอนนี้มันยุคสมัยเปลี่ยนเนาะเราก็เลยเปรียบตัวเองเป็นอ่ารถไฟฟ้าแทน นี้มาทำไมถึงเปรียบเป็นรถไฟฟ้า ก็เพราะว่า รถไฟฟ้าก็เหมือน เปรียบเหมือนเรือจ้างเลยแต่แค่เราเปลี่ยนยุคสมัย นะคะไอตัวรถรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็รับคนรับคนขึ้นมาแล้วมันก็ไปส่งตามสถานีต่างๆคุณครูเองก็รับเด็กนักเรียนเข้ามาแต่ละปีแล้วเราก็ส่งเด็กออกไปตาม สถาบันต่างๆมหาลัยต่างๆวิทยาลัยต่างๆค่ะครูก็เลยเปรียบตัวเองเป็นเหมือนรถไฟฟ้าดีๆชนิดหนึ่งนี่เองที่ สามารถส่งนักเรียนไปให้ถึงสถานีของที่ตัวเองต้องการได้ ค่ะ เอ่อ อยากฝากถึงเด็กๆที่กำลังศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นในคณะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ไม่ว่าสถาบันไหนวิทยาลัยไหนหรือว่ามหาวิทยาลัยไหน ค่ะอยากฝากให้ น้องๆใช้ใช้ใจในการ ทำอะไรทุกอย่างนะคะถ้าเรามีใจ มีใจรัก ในการที่จะ พัฒนา บุคคลหรือพัฒนาประเทศต่อไป ค่ะอยากอยากฝากให้ใช้ใจในการนำทางทำอะไรทุกอย่างแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ในทุกอย่างด้วย